สวัสดีครับอบุญก็จะมารีวิวเค้กของแม่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเค้กลำไยนะครับ ก็กินน้ำ อบุญนะคะ สวัสดีครับอบุญก็จะมารีวิวเค้กของแม่นะคะ ที่จะเอาขายให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าคุณครูก็ได้ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเค้กลำไยนะครับ สั่งได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ เป็นรูปกล้วยนะคะเหมือนที่ลิงชอบนะครับ ก็สั่งได้ทั้งคู่เลยนะครับสองอันนะครับ สั่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับอบุญเริ่มมีกระดิ่งใหม่แล้วนะคะ กระดิ่งที่ห้า กระดิ่งเค้ก กระดิ่งเค้กนะคะ มีห้ากระดิ่งเลยนะคะ เมื่อตอนอบุญยังรีวิวมีแค่สี่กระดิ่งนะคะ ตอนนี้ยังมีห้ากระดิ่งแล้วนะครับ ลากับเค้กพวกนี้นะครับ สั่งได้ทั่วประเทศ ชาวเมืองอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดห้ากระดิ่งนะคะ ที่บุญมีห้าอีกอันมาใส่ในกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้า